ขอบคุณครับ นี่ แพ้พริกทำไมไม่บอก นี่ถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมา จะทำยังไง ฮะ
โกรธพี่เหรอ
โกรธ อาการแพ้เฉียบพลันอ่ะมันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ นี่มาถ้ามาถึงมือหมอช้า พี่อาจจะถึงขั้น ช็อก หายใจไม่ออกหรือไม่พี่ก็แบบ
เบาเบา
ยังจะยิ้มอีก
ก็ดีใจ แลกกับได้เห็นไมค์ห่วงพี่ขนาดนี้ก็ คุ้มนะ
มันใช่เวลาไหม
โอ้ โหอยู่ ฝากถือให้หน่อย แล้วก็ ให้ด้วย